สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับชัยนาวิเคราะห์บอลทีเด็ดบอลเคนโดโชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวครับ วันนี้เป็นวันพุธที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ผมฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe และก็กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์เคนโดในทุกๆวันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยครับเพื่อนๆอาจารย์ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับที่ติดตามอาจารย์ที่หน้าช่องนี้นะครับเมื่อวานนี้อาจารย์ให้เป็นอย่างไรบ้างครับ เราไปดูสถิติของเมื่อวานที่อาจารย์ให้ไว้นะครับ คู่ระหว่างลีดกับคู่ เมื่อวานนี้อาจารย์ให้ต่อลีดนะครับ เมื่อวานนี้ให้ต่อลีดอ่าหน้าราคา ลูกครึ่งควบสองนะครับ ตอนตอนเช้านะครับ ตอนไหลตอนหลังก็ไหลไปเป็นสองลูกควบสองลูกครึ่งเลยนะครับ อาจารย์ก็ยังให้ต่ออยู่นะครับกับที่ห้อง วี ไอ พี อาจารย์ก็ให้ต่อลีดทีเด็ดเลยนะครับ เมื่อวานคู่นี้ผลปรากฏลีดจบไปที่สามประตูต่อศูนย์นะครับ ชนะครับก็ยินดีกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ กินเต็มนะครับ ส่วนใครที่จิ้มสูงต่ำนะครับ เมื่อวานนี้อาจารย์ให้ต่อสูงหน้าสามลูกลบสิบครับ ผลก็กระเจ้านะครับ ยกนะครับเพราะจบที่ สามศูนย์ ครับ ผลรวมสามประตูก็ยกไปนะครับ คู่นี้ ส่วนที่ห้อง วี ไอ พี ใครที่ติดตามอาจารย์ที่ห้อง วี ไอ พี เมื่อวานนี้ก็ยินดีกับเพื่อนสมาชิกด้วยนะครับ เพราะอาจารย์ก็ให้ลีดครับพอให้ต่อลีดไปเป็นทีเด็ดเลยนะครับ เมื่อวานนี้ก็ยินดีกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยครับสามศูนย์ ก็พอดีคำนะครับ กินเต็มครับ ใครครับที่อยากติดตามอาจารย์ที่ห้อง วี ไอ พี หรืออยากได้คู่บอลแบบ วี ไอ พี หรืออยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี บวกนะครับ ก็แอดไลน์ไปที่ kendokoty เจ็ดแปดเก้า ได้เลยครับ เพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้ ท่านก็จะได้เข้ากลุ่มและได้รับ วี ไอ พี ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น หรือว่าใครจะสนับสนุนอาจารย์หรือเข้าร่วมทายผลที่เดียวกับอาจารย์ ก็แอดไปที่ แอท copa เจ็ดแปดเก้า ครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ เพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมา ท่านก็ได้รับโบนัสพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับ แอดกันเข้าไปเยอะๆได้เลยนะครับ หรือว่าใครจะติดตามอาจารย์ที่หน้า Facebook ก็เคนโดโคตี้ครับ ที่อาจารย์ขึ้นมาข้างหน้านี้เลยนะครับ อาจะพูดคุยพบปะพูดคุยในช่องทางนี้กันทุกๆวันนะครับ หรือว่าที่อีกหนึ่งช่องทางก็ทีเด็ดบอลหลังโกรายวันบอลสเต็ปสามครับ อาจารย์ทำไว้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ เป็นฟุตบอลสเต็ปสามตัวนะครับ ก็ไปฝากฝากไปกดติดตามกันได้ที่ช่องนั้นด้วยนะครับ สำหรับทีเด็ดบอลเคนโดโชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียววันนี้นะครับ อาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลคาราบาวครับครับ วันนี้เป็นการพบกันระหว่างนิวคาสเซิลพบกับเบิร์นลี่นะครับ ไปดูฟอร์มของทั้งคู่นะครับ ก่อนที่จะมาเจอกันในวันนี้พวกเขาผ่านอะไรมาบ้าง ก็เริ่มกันที่นิวคาสเซิลครับ ฟอร์มของนิวคาสเซิลฟอร์มหกนัดหลังสุดของพวกเขาก็มีชนะดอนคาสเตอร์นะครับสามต่อสอง เสมอลอตเตอร์แฮมหนึ่งต่อหนึ่ง ชนะ โบตันครับสองต่อศูนย์ ชนะนอริชสามต่อศูนย์ แพ้เวสต์แฮมนะครับสองต่อสี่ และล่าสุดก็แพ้วิลล่านะครับสองต่อศูนย์นะครับในลีกสองเกมหลังสุดพวกเขาแพ้สองนัดเลยนะครับ ส่วนเบิร์นลี่ย์ครับฟอร์มหกนัดหลังสุดของพวกเขาก็มีแพ้เชฟฟิลด์หนึ่งต่อศูนย์นะครับชนะโอแฮมสองต่อศูนย์ชนะแบล็กพูลหนึ่งต่อศูนย์แพ้ อาคาดิสนะครับศูนย์ต่อสองแพ้ไบรตันหนึ่งต่อสองแล้วก็ล่าสุดนะครับแพ้ให้กับลิเวอร์พูลนะครับสองประตูต่อศูนย์ครับก็เป็นการชนะสองแพ้สี่ครับส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันครับย้อนไปดูก็เป็นนิวชนะ สองหนึ่ง นิวชนะ สองศูนย์ อ่า เบิร์นลี่ย์นะครับชนะ หนึ่งศูนย์ เสมอ ศูนย์ศูนย์ นิวชนะ สามหนึ่ง และครั้งสุดท้ายล่าสุดที่เคยเจอกันเมื่อ สิบเอ็ด เดือนสี่ ปี สองหนึ่ง ครับเป็นนิวคาสเซิลชนะสองประตูต่อหนึ่งนะครับก็ทั้งหมดเจอกันหกครั้งเป็นนิวคาสเซิลชนะสี่เบิร์นลี่ย์ชนะหนึ่งแล้วก็เสมอกันหนึ่งนะครับส่วนราคาคู่นี้ออกมาเป็นยังไงและเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปดูที่ราคากันเลยครับคู่นี้ rate เปิดมาวันนี้ครับให้นิวคาสเซิลนะครับเป็นต่อครึ่งลูกลบห้าครับครึ่งลูกลบแปดเก้าอยู่ต่อกลับก็ได้น้ำเก้าเจ็ดนะครับได้เต็มเสียเก้าเจ็ดอยู่รองเบิร์นลี่นะครับได้เต็มอ่าได้ ได้แปดเก้าเสียเต็มนะครับส่วนสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกควบสองลูกครึ่งลบสิบครับสองลูกควบสองลูกครึ่งลบเก้าสองอยู่ต่อสูงก็เสียน้ำเก้าแปดนะครับได้เก้าแปดเสียเต็มอยู่รองต่ำได้เก้าสองเสียเต็มครับส่วนราคาของครึ่งแรกครับเปิดมาที่ให้นิวคาสเซิลเป็นต่อเสมอควบครึ่งลบห้านะครับเสมอควบครึ่งลบเจ็ดหกอยู่ต่อกับครึ่งแรกนะครับ หน้าเสมอควบครึ่งก็ได้ได้เต็มเสียแปดหกครับอยู่รองเบิร์นลี่ครึ่งแรก ได้เจ็ดหกเสียเต็มครับส่วนสูงต่ำครึ่งแรกเปิดมาที่ นี่ครับครึ่งควบลูกนะครับครึ่งควบลูกบวกสิบครับครึ่งควบลูกบวกแปดสามอยู่ต่อสูงนะครับครึ่งแรกเสียน้ำเจ็ดสามครับน้ำดำๆอย่างนี้ครับส่วนอยู่รองต่ำครึ่งแรกนะครับได้เต็มเสียแปดเสียแปดสามครับน้ำแดงๆนะครับ ราคาแบบนี้นะครับน้ำแบบนี้อาจารย์แจ้งขอแจ้งก่อนนะครับว่าอันนี้คือสี่สิบห้านาทีนะครับได้เสียนะครับอันนี้ฝั่งนี้ก็เก้าสิบนาทีถึงได้เสียครับส่วนน้ำดำๆก็อ่าได้ได้ตามตัวเลขเสียเต็มนะครับส่วนน้ำแดงๆก็ได้เต็มเสียตามตัวเลขครับอันนี้คือ half time นะครับอาจารย์ขออนุญาตแจ้งนะครับ full time ครับก็มีสมาชิกถามอาจารย์มาทุกๆวันจริงๆนะครับ ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้ครับอาจารย์เคนโดโชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวไปที่ เลือกให้ต่อนิวคาสเซิลเจ้าบ้านไปดีกว่าครับคู่นี้อาจารย์มองนะครับทั้งสองทีมฟอร์มแย่ด้วยกันทั้งคู่นะครับอ่าในพรีเมียร์ลีกนี่แพ้มาด้วยกันทั้งคู่นะครับอ่าฟอร์มสองนัดหลังสุดนิวคาสเซิลก็แพ้ยับมาทั้งคู่นะครับอ่า ในบ้านก็แพ้เวสต์แฮมไป สองสี่ แล้วก็ไปเยือนก็แพ้แอสตันวิลล่าไป ศูนย์สอง ส่วนเบิร์นลี่ก็เช่นเดียวกันนะครับสามเกมหลังสุดพวกเขาทั้งอุ่นเครื่องทั้งในในพรีเมียร์นะครับก็แพ้สองเกมติดเช่นเดียวกันนะครับฟอร์มแย่ทั้งคู่ครับแต่ว่าอาจารย์ก็ยังชอบ นิวคาสเซิลอยู่นี่นะครับเพราะว่านิวคาสเซิลถือว่าเป็นทีมใหญ่กว่านะครับวันนี้ได้เตะในบ้านด้วยนะครับยังไงก็สตีฟ บรูซก็ดูแล้วไม่มีทางเลือกนะครับวันนี้พวกเขาต้องทำ ทำผลงานให้ดีสถานเดียวนะครับเพื่ออ่า ซื้อใจแฟนๆกลับมานะครับโอกาสที่จะเด้งออกจากทีมก็เป็นไปได้เยอะนะครับวันนี้ถ้าพวกเขาไม่ชนะโอกาสที่สตีฟ บรูซที่จะเด้งก็เป็นไปได้เยอะเลยครับวันนี้ไม่มีทางเลือกครับอาจารย์มองว่าน่าจะเปิดเกมบุกใส่เบิร์นลี่ย์ข้างเดียวแน่นอนครับโอกาสที่จะ เฉือนเก็บเบียดเก็บชัยไปได้ก่อนในนัดนี้ก็เป็นไปได้สูงนะครับอาจารย์จึงเลือกว่ากับราคาครึ่งลูกลบห้าเปิดให้วัดเลยนะครับกับสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกควบสองลูกครึ่งลบสิบแบบนี้อาจารย์มองว่าให้ต่อนิวคาสเซิลไปดีกว่าครับคู่นี้ สรุปผลเคนโดโชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวอาจารย์ก็ขอเลือกให้เชียร์ไปที่ต่อนิวคาสเซิลหน้าครึ่งลูกลบห้าไปนะครับรับทรัพย์แน่นอนครับคืนนี้หรือว่าท่านไหนนะครับที่ ชอบบอลสูงต่ำเลือกจิ้มจิ้มสูงต่ำนะครับอาจารย์ก็ขอเลือกให้ต่อสูงคู่คู่นี้ไปครับกับหน้าสองลูกควบสองลูกครึ่งลบสิบนะครับผลรวมสามลูกอาจารย์คิดว่ามีแน่นอนครับคู่นี้อาจจะเป็นนิวคาสเซิลเบียดเบียดชนะเก็บไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับอาจารย์จึงมองว่าคู่นี้หน้าต่อนิวคาสเซิลและหน้าต่อสกอร์สูงไปครับรับทรัพย์แน่นอนครับคืนนี้ย้ำนะครับว่านี่คือความคิดเห็นและทัศนะส่วนตัวของอาจารย์เพื่อนๆท่านไหนมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรหรือเห็นต่างอย่างไรนะครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ใต้คลิปได้เลยนะครับขอแบบสุภาพสุภาพนะครับไม่ว่ากันครับทุกท่านหรือว่าท่านไหนนะครับที่อยากจะแลกเปลี่ยนทัศนะส่วนตัวกับอาจารย์หรือว่า อยากได้คู่บอลแบบ วี ไอ พี หรืออยากตามติดตามอาจารย์ที่ห้อง วี ไอ พี นะครับ อ่าก็แอดไลน์มาที่ kendokoty เจ็ดแปดเก้า ครับมีอ่าเพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้ท่านก็จะได้เข้ากลุ่มและได้รับ วี ไอ พี ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นหรือว่าใครที่จะสนับสนุนอาจารย์หรือเข้าร่วมทายผลที่เดียวกับอาจารย์ก็แอดไปที่ แอด copa เจ็ดแปดเก้า ครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับเพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมาท่านก็จะได้รับโบนัสพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับแอดกันเข้ามาเยอะๆได้เลยครับสำหรับทีเด็ดบอลเคนโดโชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียววันนี้ครับผมอาจารย์เคนโดโชว์เดี่ยวก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยครับเฮงๆรวยๆทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ